สวัสดีค่ะ รีวิวกระสอบ (ญี่ปุ่น) นะคะ ตัวนี้รหัส เอฟ เจ สามสิบสาม นะคะ T-shirt Polo Shirt นะคะ เอฟ เจ สามสิบสาม กระสอบ (ญี่ปุ่น) ค่ะ T-shirt Polo Shirt นะคะ กระสอบผู้ชายค่ะ Men นะคะ T-shirt Polo Shirt นะคะ ตัวนี้ from Japan ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบกันพี่ ตัวนี้เป็นกระสอบใหญ่ หนึ่งร้อย กิโลค่ะ แบรนด์เยอะนะคะ แบรนด์เยอะนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูคร่าวๆ เพราะว่างานตัวนี้ลูกค้าเปิดรีดนะคะ ลูกค้าเปิดรีด ให้ดูรีวิวกันก่อนคร่าวๆนะคะ ก่อนที่จะเริ่มรีด Uniqlo เยอะนะ Converse Uniqlo มีทั้งคอโปโลนะคะ แล้วก็คอกลม คละกันในกระสอบนะคะ T-shirt Polo Shirt ตัวนี้จะเป็นแขนยาวหมดเลยใช่ไหมพี่โอมอืมอ่าถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะดูรีวิวเต็มของรหัสนี้อ่ะปุ๊มีเปิดรีวิวแล้วนะคะปุ๊มีเปิดรีวิวต่างหากแล้วนะคะ ก็สามารถดูรีวิวเต็มได้นะคะ หนูมีเปิดรีวิวต่างหากแล้ว <coughs> สอบถามได้เลย รหัสนี้นะคะจะเข้ามาไม่เยอะนะคะ หนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาไม่เยอะพี่ น้อยมากนะคะ มีคอกลมและก็คอปกผสมกัน ในกระสอบ หนึ่งร้อยกิโลค่ะ นะคะ Dickies Uniqlo Uniqlo คอน Crocodile ได้ Uniqlo เยอะค่ะพี่ Uniqlo จะออกเยอะนะคะ Gap Lacoste Uniqlo สีพื้นๆเนี่ย Uniqlo จี ยู นี่เยอะมากค่ะพี่อันดับหนึ่งเลยนะ Puma สัดส่วนในแต่ละกระสอบไม่สามารถตอบได้นะคะพี่ขาว่าบนคอปกกี่เปอร์เซ็นต์ คอกลมกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่สามารถตอบได้นะพี่นะ พี่ๆท่านใดสนใจรหัสนี้นะคะ แคปหน้าจอคลิปนี้ไลน์นี้ได้เลย Puma Uniqlo Uniqlo ผ้าสะอาดค่ะ ไซส์ไม่มีงาน oversize นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ปกติ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีไซส์ใหญ่ oversize อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไซส์ปกติค่ะพี่ จำนวนเยอะนะคะ จำนวนเยอะ หนูมีเปิดรีวิวเต็มแล้วนะคะ รหัสเนี้ยพี่สามารถสอบถาม น้องแอดมินเพื่อดูรีวิวเต็มได้นะคะ กระสอบลูกนี้ลูกค้าเปิดรีดนะคะ อ่ะ กองนี้มั่งก็ได้พี่อม คร่าวๆ นะ ให้ลูกค้าดูกองนี้บ้างก็ได้ นี่คือกระสอบเดียวนะพี่ กระสอบเดียว นะคะ คร่าวๆ ลูกค้าขา น้องๆจะได้เตรียมรีดค่ะ พี่ๆท่านใดอยากจะให้เรารีดนะคะ ก็แจ้งได้เลย ค่าบริการกระสอบใหญ่ หนึ่งร้อย กิโล ค่ารีด ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองพี่จ๋า ถ้าจำนวนมันประมาณ หกเจ็ดร้อย ตัวก็ถูกนะ ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณ ห้าสิบ ตังค์นะคะ เพราะตัวนี้เราจะคิดเหมาค่ะ คิดเหมาเป็นกระสอบ กระสอบ แปดสิบ โล กระสอบ ร้อย โล ค่ารีด ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะลูกค้าหลายท่านเนี่ยส่งร้านข้างนอก ตัวหนึ่งประมาณ สิบ บาทนะ ถูกสุดก็ เจ็ด บาทนะคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ไหวบอกเลยค่ะ เรารีดเองที่ร้านนะคะ ไม่ต้องกลัวเราไม่ได้ส่งข้างนอก เรารีดเองที่ร้านนะคะ เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลย ได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะ ไม่ว่ากระสอบนั้นจะมีจดหมายรักลูกค้าก็ได้ไป ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะ เราทำงานชัดเจนนะคะ เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ รีดอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะเรารีดเองที่ร้าน ลูกค้าได้งานสวยๆพร้อมขายไม่ต้องเสียเวลาในการทำผ้านะคะ โอเค คร่าวๆเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวน้องๆจะได้เริ่มรีด เพราะว่ามีงานรีดอีกเป็นสิบกระสอบเลยตอนนี้ <coughs> รหัสนี้พี่จ๋า แคปหน้าจอแจ้งแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ